ไอ้ตุ๊กตาอาถรรพ์เฮ้ย ทิ้งๆไปก็ดีแล้ว อย่าให้เห็นอีกนะนายแกทำให้ฉันครอบครัวฉันลำบาก อย่าให้เจออีกนะ แล้วก็อย่าให้ใครมาเก็บด้วย
การก็ยังนอนอยู่ได้
อยากกินไส้กรอกอ่ะ แง่
กินไส้กรอกอะไร นี่น่าโมโหจริงการ การ
ไส้กรอกอร่อยจังเลย
ไส้ ไส้กรอกอะไรการเขาโกรธ
เอ้ย
การ
เขากำลังฝันถึงไส้กรอกอยู่เลย
การ
อะไรแล้วมาโมโห
วันนี้วันอะไร
วันนี้เหรอ
มันนอนอะไรอีก การเขาโมโหจริง
วันนี้เหรอเดี๋ยวดูบัตรเดี๋ยวดูนาฬิกาแป๊บนึงนะ วันนี้วันจันทร์อะ
ๆไม่มันคือวันอะไรกันคิดดี
วัน เฮ้ย7 โมงแก7 โมง 7 โมง
ๆวัน7 โมงเลยเขาบอกถามว่าวันอะไรไม่ใช่กี่โมง
วันนี้เหรอ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะหรือว่าเป็นวันอังคารอ่ะเขาจำไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าเขานอนไปหลายวันอยู่เหมือนกันนะ
การ เฮ้ยเขาไม่คุยกับแกแล้ว
ใส่ชุดอะไรดีนะชุดอะไรดีนะ
อืม
เดี๋ยวแล้วหวานเป็นอะไรอ่ะ
ไม่งอเลย
โอ้ยเป็นอะไรก็ไม่รู้เฮ้ยเดี๋ยวโทรหา ไอ้เพชรน้องรักดีกว่าว่าหวานเป็นอะไร คนนี้ต้องปรึกษาเรื่องผู้หญิงใช่แล้วใช่แล้ว โทรไกลหน่อย เบอร์เพชรเบอร์นะ ฮัลโหลเพชร
ฮัลโหลพี่ว่าไง
คือ วันนี้หวานเป็นอะไรอ่ะคือหวานงอนพี่เรื่องอะไรก็ไม่รู้
งอนพี่เรื่องอะไรก็ไม่รู้เหรอ
ใช่หวานถามว่าวันอะไรอ่ะพี่ก็บอกว่าวันจันทร์
เมน ประจำ ประจำเดือนมาแล้วเหรอพี่
ไม่สิหวานถามว่านี่วันอะไรพี่ก็บอกวันจันทร์
อืมก็วันจันทร์นี่พี่ถูกอะวันสำคัญอะไรของเขาหรือเปล่าวันเกิดวันอะไรเงี้ยพี่
เอ้ยพี่ลืมนี่วันครบรอบนี่นะ เดี๋ยวนะ
อ่าพี่เรื่องใหญ่เลย
นั่นใครยืนตรงหน้าต่างน่ะ เฮ้ยแกใครอ่ะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอเคขอบคุณนะเพชรเจอกันนะ
โอเคเจอกันพี่
โอเค โอ้โหเราลืมวันนี้ไปได้ไงเนี่ย หวานอยู่ไหนเนี่ยหวาน หวาน วันนี้วันครบรอบแล้วใช่ไหม
หึม หึม
โอ้เขาขอโทษนะ
หึ
โอ้ที่รักมาเดี๋ยวเขาพาไปซื้อของเอาไหม
ชิ อืม
อยากได้อะไร
หึ ซื้อของเหรอ
ใช่แล้วอยากได้อะไร
ซื้อของเหรอจริงเหรอ
ใช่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 
อืมแกก็คิดสิเองสิดิ
เนี่ย
วันครบรอบก็ลืมแกต้องคิดเอาเองชิ
เอา ว่าแต่ปีก่อนเราซื้ออะไรให้หวานนะปีก่อนก็ซื้อดอกกุหลาบปีนี้ก็น่าจะซื้อ ไม่สิเค้กเราเคยซื้อให้แล้ว
อ่าที่เขาบ่นกับแกปีก่อนนะที่แกบอกจะซื้อให้แต่แกก็ไม่ได้ซื้อให้อ่ะ
หมา
ไปดีกว่า
โอเคแฟนสองเหมือนเดิม เบอร์เพชรเบอร์โอเคดีที่เมมเบอร์ไว้ฮัลโหลเพชร
อ้าวอะไรพี่
คือหวานมาอยากได้อะไรอ่ะคือพี่ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรให้หวาน โอ้ยประตูเปิดได้พี่หลอก
อืมผู้หญิงเหรอพี่
ใช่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 
ดอกกุหลาบไหมพี่
กุหลาบพี่เคยซื้อแล้วดิหวานน่าจะเบื่อนะ
อ้าวเหรอ
ใช่
เค้กเค้กพี่เค้ก
เค้กพี่เคยซื้อแล้วนะโอ้โหมันดักฟังพี่อยู่เลย
อืม
ไม่ใครหัวเราะ
ซื้อ ซื้ออะไรดีอะพี่ หมาไหมพี่หมาหมาไหมอะไรเงี้ย
หมา ไม่น่าใช่หมานะหวานไม่น่าอยากได้หมาพอพูดเรื่องหมาหวานดูโกรธมากอะสงสัยเราซื้อการ์ตูนด็อกตอนนั้นโอ้โห
อื
<laughs> แย่เลยนะ
ม
อ๋อ
อ๋อพี่ตุ๊กตาไหม
ตุ๊กตาเหรอ เอ้ยบ้านพี่มีตุ๊กตาอยู่ด้วยขอบคุณมากเพชรเจอกันนะ
พี่
โอเค ใส่คงอยากได้ตุ๊กตาสินะ เฮ้ย อยากได้ก็ไม่บอกเอาหวานทำอะไรเนี่ย
เว้ย
เกทำอะไรตรงนี้ เย้ยไปไหน
อะเปล่าเขามาเช็ดประตูเขามาเช็ดประตูเมื่อกี้มันฝุ่นก่อเยอะมากโอ้เช็ดประตูเช็ดประตู
อ๋อเขาก็นึกว่าอยู่ดีประตูเปิดเองนึกว่าผีหลอก
เช็ดประตูเช็ดประตู
เออที่รักเขารู้แล้วแหละว่าแบบที่รักอยากได้อะไรอ่ะเขาว่าที่รักอยากได้ตุ๊กตาใช่ไหม
ไหน อะไร
ตุ๊กตาตุ๊กตาตุ๊กตา
อืม ไผ่
เห็นไหมเขารู้ใจเขารู้ใจแกมากที่สุดเลยเขาไม่ได้
ไม่รักต้องพาเขาไปซื้อ เดี๋ยวเดี๋ยวรู้ใจหรืออะไรพูดดี
เขารู้ใจครับเขาไม่เคยถามใครเลยนะ
ๆใช่เหรอเมื่อกี้โทรหาใครโอ้เราคงหูฝาดไปเองแหละเนาะ
เออแกเช็ดอยู่นะ ไปที่รักนั่นเราไปซื้อตุ๊กตาดีกว่าแล้วที่รักอยากได้ตุ๊กตาแบบไหนอยากได้แบบซื้อที่ไหนไปที่ห้างหรือว่าไปที่ตลาดดี
โอเค อืมตลาดก็ได้มันใกล้ๆเอง
โอเค
ห้างๆมันไกลเกิน
นั่นเราไปกันดีกว่านะรู้สึกตลาดจะไปทางนี้นะ
ตุ๊กตาตุ๊กตาตุ๊กตาอู้ห
เย่วันครบรอบแล้วแกจะซื้ออะไรให้เขาอ่ะ
ู เย่ อะ เออไว้อะเป็นความลับเป็นความลับใช่เป็นความลับ
โอเคความลับ ความลับก็ความลับ เฮ้ย ที่รักได้ไงแล้วหนังตุ๊กตา
เฮ้ยเขาอยากได้เขาอยากได้
ที่รักที่รักเลือกเลยอยากได้ตัวไหน อู้
โอ้
เออ
โหสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
เอาสวัสดีครับนี่คุณชื่ออะไรครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เออชื่อบอสครับผม
อืม
ไอ้บอสเอ้ยขอโทษนะครับคุณบอส <laughs> เออ
<laughs> ติดปากติดปาก
เออติดปากติดปากคือตุ๊กตานี่ตัวเท่าไหร่อะครับคือผมอยากได้ตุ๊กตาสักตัวให้แฟนสาวอะครับ
ไอ้ตุ๊กตาพวกนี้มันมาจากแคนาดานะส่วนใหญ่ก็ตัวที่มาจาก
โอ้
อืม
แคนาดาก็ตัวประมาณ$100นะ
3,000เลยเหรอ
ร้อยดอลลาร์
ที่รักอยากได้ไหมอยากได้ไหมอยากได้ไหม
เออเขาเริ่มไม่อยากได้แล้วอะที่รัก
ที่รักจะเอาตัวไหนดีเอาเจสันหรือว่าเอาเดอะฮักดีที่รักชอบเดอะฮักไหมเคยดูเดอะฮักไหม
แก มันมีแต่ของผู้ชายอะอยากได้ของผู้หญิง
ที่รักกรูทเนี่ยมีกรูทอ่ะ เขาว่าที่รักชอบแมนแมนใช่ไหม
มันมีแต่ของผู้ชายอะ
นี่ไงกรูทอะเคยดูไหมเนี่ย
ไม่แกมันแพงมากเลยนะ
ในมาเวล เพลงเขาก็มี
ที่รัก มันแพงมากเลยนะ
โอ้ยเดี๋ยวเขาซื้อให้เองนั่นเอาตัวนี้ครับกรูทเขาผมว่าที่รักน่าจะชอบกรูท
ไปซื้ออันนี้มาถูกๆดีกว่าไหม
นี่กรูทครับ
กูดเหรอ
ใช่แล้วกรูทไอ้นี่ตัวกี่บาทเนี่ย
อ๋ออ๋อกูดตัวนี้มันอ๋อตัวนี้แค่50เหรียญอะ
เออ
อ๋อ10 เหรียญโอเค
เอาโก้ที่แปลว่าดี
เอาตัวนี้นะครับผม
อ๋อฮะอ๋อตังค์ครับผม
เออ
การ
เออ
เขาบอกแล้วใช่ไหมว่ามันแพงเกิน
ผมขอฟรีได้ไหมอ่ะผมไม่ได้เอาตังค์มา
ไม่ได้เอาตังค์มาใช่ไหมเนี่ย
ฮะ ไม่ได้เอาตังค์มาขอฟรีอีกอะไรเนี่ยไปไปไปออกไปจากร้านฉัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ยหวานหวาน
ออกไปออกไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ออกจากร้าน
เอ้ย
โอ้ย
ฉัน
หวาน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 รถ
โอ้ย โอ้ยไกลขึ้นรถขึ้นรถเร็ว
โอเค
โอ้ยโอ้ยเขาขับเลี้ยวก่อนแล้วกันเฮ้ย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ หวานอยู่รถก่อนอยู่รถก่อน
โอ้ย ทำไมเขามีปืนด้วยวะเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวทำไมมันมองฉันอะ หรือว่า แกคือตุ๊กตาแอนนาเบลใช่ไหม
อุ้ย
ตุ๊กตานี้มันสามารถ
อุ้ยอุ้ย
แกเอาตัวนี้ไหมเดี๋ยวเขาเอามาให้เร็วเดินมาเดินมาเดินมาใช่ตุ๊กตา
ได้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 
เฮ้ย
โอเคเจ๋งอ่ะ
แกนี่คือตุ๊กตาแอนนาเบลนะคือถ้าเราสั่งอะไรมันจะทำตามไปขึ้นรถเดี๋ยวนี้ขึ้นรถ
อุ้ย
ลง
เกมเป็นตุ๊กตาออโต้ใช่ไหมอุ้ยอุ้ยโอเค
ลงก่อนลงก่อนลงก่อนเอ้ยเฮ้ย
เออพวกไม่มีกัน
ยิงแล้ว
เอ้ยรีบขึ้น
ยังไม่ไปอีกเหรอ
ขึ้นรถขึ้นรถแกไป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 
โอ้ย
ฝากเอ้ยหวานหวานหวานขับอะไรไปเนี่ยหวานหวาน
ชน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 ไปหมดเลย อ้า
เร็วออกไปออกไป
ลง เอ้ยเอ้ยรถเขาแก
โอ้ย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  เอาเราอยู่ไหนวะเนี่ย
หวานลงรถขับหวานลงรถเดี๋ยวเขาขับเอง เดี๋ยวนะตุ๊กตาอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ตุ๊กตาลงรถตุ๊กตา
โอ้มีหน้าทำไมเขาสอบใบขับขี่แล้วเขาไม่ผ่าน
ตุ๊กตาขึ้นรถเดี๋ยวนี้นะตุ๊กตา
อ่ะตุ๊กตามันขำตุ๊กตามันขำ
เดี๋ยวนะรถเราจะติดตรงนี้เดี๋ยวตุ๊กตามันขำมันตลกเหรอ
อ้า ที่รักเขาเราต้องทุบบ้าน
โอ้ โอเคเขาว่าเราต้องเดินกลับบ้านแหละ
เราเดินกลับบ้านดีไหมเออ
หวานโอ้โหเขาต้องเรียกประกันอีกเร็วตุ๊กตาเจ้าหวานมานี่เร็ว
เขาก็ว่าแล้วทำไมเขาสอบใบขับขี่ไม่ผ่านสักที
หวานมาเร็ว
มาแล้วมาแล้ว
แกดูดิตุ๊กตามันเดินตามนะโอเคตุ๊กตาเจ้าเดินตามฉันนะ
เจ๋งว่ะ
ใช่แล้วมันเจ๋งมากนี่เขาแบบไปซื้อมาเลยนะ เขาลืมเลยว่าแบบ
อืม
ว่าเนี่ยคือเขาแบบไปซื้อมาเมื่อกี้แอบไปซื้อร้านข้างๆมา
ซื้อเหรอ
ใช่แล้วแอบไปซื้อร้านข้างๆมา
ซื้อจริงๆอะนะ
เฮ้ย จูเจ้าตุ๊กตาตุ๊กตานี่มันฉลาดจริงมันคือตุ๊กตาแอนนาเบลโชคดีมากเลยคือแบบ ตัวนี้พิเศษกว่าเยอะน่าตัวหลักล้านนะตัวเนี้ย
อืมเขาไม่เคยได้ยินเลยอะแอนนาเบล
เอาเป็นว่าเราไปคุยกันที่บ้านดีกว่านะไปตุ๊กตา
โอเคมาเร็วเจ้าตุ๊กตาตัวเตี้ย
เดิน ตามฉันมาไป
ชอบ
เฮ้ยที่รักรู้สึกว่าเขาต้องซ่อมรถใหม่แล้วนะ รู้ไหม
<laughs> แอชอรี่ค่ะ
แล้วที่รักขับเข้าบ้านคนอื่นเลยเหรอเมื่อกี้ เขาไม่คิดว่าที่
ไม่เขาไม่รู้
เขาคิดว่าที่รักควรไปสอบใบขับขี่นะ
มันเข้าไปเอง โอ้ยเขาสอบเขาแกรู้ไหมว่าเขาไปสอบทีไรอ่ะคนแบบคนสอนขับอ่ะแบบเข้าโรงพยาบาลทุกคนเลย
โอเคใจเย็นนะนั้นที่รักก็ห้ามขับรถอีกตลอดชีวิตนี้ มีใครอยู่ไหมครับมีใครอยู่ไหมครับ
<laughs> เกิน ไม่มีค่ะไม่มีไม่มีก็ออกไปเลยค่ะไม่มีไม่มีออกไปเลยค่ะ
แล้วเจ้าตุ๊กตาในบ้านใหม่แกนะ หวานไม่ดีใจหน่อยหรอมีตุ๊กตาใหม่ด้วยแกชอบไหมเนี่ย
ชอบมากเลยยูฮู เอ้ยเจ้าตุ๊กตามานี่
โอ้โหทิ้งเลยพอแล้วตุ๊กตาแล้ว
อุ้ย ลองกระโดดสองที
เฮ้ยมันฉลาดนะ
เฮ้ยเฮ้ยเก๋เขาชอบ
ตุ๊กตาไปเอาอาหารมาให้ฉันกินเดี๋ยวนี้
ใช่
ในครัวอยู่ทางขวา เฮ้ยเราก็นั่งแบบราชาแล้วกันเอ้ยนั่งรอแบบราชาเอ้ย
นั่งแบบราชาเออเอ้ยสบายจริงๆเลย
นั่งรออาหาร เฮ้ย
เออ
ที่รักก็มีอะไรจะบอกคือเขาไปเก็บจากถังขยะ
ใช่เขาเห็นแล้ว
เป็นไงของขวัญ
เก๋ของขวัญวันครบรอบทำไมเรามาจากต่างเกียอะ
ก็คือเขาก็มันแพงมากนะมันมายังเนี่ยไปไหนมันจะนานยัง
อ่า นั่นสิไม่ใช่ว่าหลงเข้าไปในตู้เย็นนะ
เฮ้ยมันทำอาหาร
อ๋อนั่นไงนั่นไง
ทำอะไรอยู่เนี่ย
อ๋อพาย
เฮ้ยแกทำพายเป็นด้วยเหรอเฮ้ยแกเนี่ยมันฉลาดจริงๆนะ
อุ้ยมีพาย ยำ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 
งำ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  แบตมันใกล้หมดยังเนี่ย
ทำอะไรได้อีกนะ น่าจะโอ้มัน
โอ้มันทำโดนัทได้ด้วยเหรอ
ต้องใกล้หมดแน่เลยอะคนน่าจะเอามาทิ้งนานด้วย
นั่นแกเอามันไปพักไว้ที่ห้องก่อนแล้วกันนะโอเคไหม
ได้ได้ได้
เจ้าตุ๊กตาขึ้น
เจ้าตุ๊กตาตามมานี่
ตามหวานไปนะ ฉันชื่อฟรีโตนนะส่วนนั้นก็หวานจำชื่อเอาไว้ด้วย
มามามา ใช่แล้ว มาเร็วเจ้าตุ๊กตา มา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  มาตรงนี้จะได้ชาร์จแบต ชาร์จแบตตัวเองซะ
โอเคตั้งไว้ตรงนี้สินะโอเค stop โอเคหยุดจบที่
นั่งลง อ่าดีมาก
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ไป เฮ้ย
ใครมา
ใครอ่ะ
ครับ
ใครวะ
ฮัลโหลครับอยู่ไหมครับ
อ้าวปีเตอร์แกน้องมาเหรอไอ้หลานมาเหรอ
ใครอ่ะ อุ้ย
ฮัลโหล ค่ะใช่แล้วครับ
น้อง
เอ้ยปีเตอร์กระโดดขึ้นมาเลยปีเตอร์กระโดดขึ้น
เอาแล้ว คุณลุงอ่ะ
อือ
มา
อือไม่ถึงอ่ะ
เดี๋ยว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 
ไอ้เตี้ยไอ้เตี้ยแบะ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 
อ่ะ
เอาแล้วคุณลุงแดเนียลอ่ะ
แบะ
อ่ะครับเขาบอกว่าเขาให้มาพักที่นี่ก่อน
โอ้โห
โอ้โอ้สงสัยไปเที่ยวกับป้าอีกแล้วสินะ
โอ้โห คือเขาทิ้งหลานอะดูดิหลานออกจะเด็กเปรตเอ้ยไม่ใช่
เออ เฮ้ย
ฮะ
หลานออกจะไม่หลานออกจะน่ารัก
ทิ้งตัวปัญหาให้เราอีกแล้วเอ้ยไม่ใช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 ่ไปลงไปหาร้านเร็ว
เออหลานเข้าบ้านมันก่อนเร็ว
โอเคครับ
เอ้ย
เยอะ ไปเร็ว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 
โอ้คุณลุงนี่ชอบทิ้งหลานจริงๆเลย
แหละชอบไปฮันนีมูนกับป้าบ่อยๆโอ้โหจะสวีทกันก็ไม่ดูหลานเลย
เฮ้ยอย่าไปยุ่งกับพรมเสือนะเสือมันกินคนนะรู้ไหม
อ่ะค่ะค่ะ
มันเสือดาวนะ
กินคนเหรอ
เสือดำใช่ไหมเสือดำเสือดำ
แพงมาก
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อเสือดำเสือดำ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ยอย่าดื้อ
อย่ายุ่งอย่า
หัวขวาน
อย่าดื้อ
ยุ่งอย่า
ฮะฮะ
อย่าดื้อ
ยุ่งอย่ายุ่งไอเด็กไอเด็ก
ฮะฮะ
อุ้ยการอย่าตีหลาน
ฮะ ฮะ
<laughs> เอ้ย
นี่อาปีเตอร์นี่ไปกินอาปีเตอร์
ปีเตอร์ไปเล่นด้านบนดีกว่าปีเตอร์ไปเล่นกับตุ๊กตาไปลุงเพิ่งซื้อตุ๊กตามาใหม่
ครับ ด้านบนเหรอ
ไม่ใช่ พี่ชื่อมาใหม่แต่ห้ามทำ
ใช่แล้ว
เรือปูน
พังเด็ดขาด
เฮ้ยอย่าห้าม
ปูนเรือเออ ครับ
ไปเลย
ครับครับ
<laughs>
ไอเด็กนี่
อยากเล่นกีตาร์จังเลย
การ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เนี่ย
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่
มันแพงมากเลย
ใช่มันแพงมาก
ห้องน้
เฮ้ยมันสำรวจหมดเลยนะมันมาเหรอ
เออใช่ใช่ใช่อุ้ย
ำฮะ
โอ้ยที่รัก
การเอาขี้เข้าไปอย่าการแกต้องล้างตูดให้น้องแล้วแหละ
โอ้โอ้เหม็นเหม็น โอ้เหม็นเหม็น
มาแล้วออกมาแล้ว
การแกต้องล้างตูดให้น้อง
เอ้ยน้องไปล้างขี้ก่อนไปล้างขี้ไปปีเตอร์
เอ้ยล้างแล้วล้างแล้ว
เอ้ยปีเตอร์กินอะไรไหม
อ๋อ โอเคโอเค
ในตู้เย็นลุงมีพวกขนมปังอ่ะ
อยากกินอันนี้
ไม่ได้ไม่ได้เด็ก
โอ้ยโอ้ย
เป็นเด็กเป็นเด็กเป็นเด็ก
ถ้าลุงรู้นะโอ้โห
เอา
ใช่ถ้าลุงรู้โอ้โห
พรุ่งนี้ตายแน่เลย
อืม ไอ้ไม้กวาดแม่มดขี่ไม้กวาดเป็น
ตายแน่เลย
เฮ้ยมึงไม่เคยเห็นไม้กวาดเหรอวะ
แม่มด ฮะ
<laughs> ขึ้นไปห้องไปเลยไป
ขี่ไม้กวาดแล้วเป็นแม่
ไป
เออ
ปีเตอร์จะตัวปัญหาแกขึ้นห้องเลยดีกว่านะไปเล่นกับตุ๊กตาลุงไป
ข้างบนมีอะไรให้เล่น ข้างบน
มีแต่ตุ๊กตาข้างบนนั่นแหละไปเล่นกับมันก็ได้แต่ว่า
ข้างบนข้างบน
เอ้ย
อย่าไปทำอะไรแผลงๆอย่าไปทำมันพังล่ะ
ฮ่าที่รักเป็นไงบ้าง
เฮ้ยงั้นเราทำอะไร
ชอบเขาไหมรักเขาไหม รักเขาไหมเขาซื้อตุ๊กตาให้
ไม่เพราะว่าที่รักลืมวันครบรอบ
ไม่เขาซื้อตุ๊กตาให้เลยนะแกน่าจะรักนะ
ของเรา ก็รักแหละแต่แกลืมวันสำคัญแบบนี้ได้ไง
เขาไม่ลืมหน่อยเขาแค่แกล้งลืมเองหวาน
หลา
เสียใจเขาแกล้งลืม
เชื่อตายเลย
โอ
บอกวันนี้
เอ้ย
้
วันจันทร์
เอ้ยอะไรปีเตอร์เป็นไร
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย อะไรปีเตอร์
ตุ๊กตามันคุยกับผมด้วยอ่ะตุ๊กตามันทำไมดูเท่จังมันคุยกับผมด้วยอ่ะ
มันพูดได้ด้วยเหรอ
ฮะ มันพูดได้เหรอ
พูดได้เมื่อกี้มันพูดอ่ะ
ไม่มันขยับได้อย่างเดียวนี่
แล้ว
เมื่อกี้มันบอกว่า
มันอยู่ตรงไหนปีเตอร์
ไปอะไรไม่รู้อ่ะแล้วเมื่อกี้ถือมันเหมือนมันถือมีดของเล่นด้วยอ่ะ
เดี๋ยวไม่น่าใช่แล้วปีเตอร์บ้าป่ะเนี่ยปีเตอร์แล้วไหนแล้วมันอยู่ตรง
มีของเล่นเหรอ เดี๋ยว
นะ
ไหนตอนที่มันคุยกับปีเตอร์เนี่ย
เราไม่ได้ซื้อมีของเล่น
อยู่ในห้องเมื่อกี้แล้วมันถือก็เลยจะเรียกลงมาแต่มันไม่มา
เออมันพาลุงไปดูดิ
การ
นั่นนี่จำมาเลย
เออ
เมื่อกี้มันถือมีดเท่มากเลย
นี่ปีเตอร์ง่วงนอนแล้วฝันหรือเปล่า
ปีเตอร์แกเพ้ออะไรอยู่เนี่ย
ไม่ไม่ง่วงไม่ง่วง เมื่อกี้มันถือมีดแล้วแบบเท่มากๆเลยเนี่ย
มันนั่งอยู่ที่เดิมมันนั่งอยู่ที่
เนี่ยมันก็นั่งที่เดิมนี่มันชาร์จแบ
เอาเก้าอี้ออก
เดิม
ตอยู่เนี่ย
ไปด้วยเมื่อกี้มันคุยกับฉันจริงๆ
ปีเตอร์แกเป็นเด็กขี้โกหกจริงกูจะฟ้องพ่อมึง
ไม่ไม่ไม่ได้โกหกไม่ได้โกหก
การอย่ารุนแรงกับเด็ก
ไม่ได้โกหกนะ
ปีเตอร์ก็แค่น่าจะฝันหรือเปล่า
ลุงจะฟ้องพ่อปีเตอร์นะถ้าปีเตอร์ยังขี้โกหกอยู่อย่างเงี้ยปีเตอร์
ไม่ได้โกหก
รู้ป่ะคนโกหกเป็นเด็กไม่ดีเข้าใจไหม
ไม่จะไม่ได้โกหกนะผมไม่ได้โกหกอะ
อ่ะปีเตอร์ลองคุยกับมันให้ดูหน่อย
ปีเตอร์
นายตุ๊กตานายโชว์อาวุธออกมาอีกทีได้ไหม
ปีเตอร์น่าจะหลับไปแล้วแหละ
เราอยากเห็นอาวุธของนายอ่ะ
มันเป็นตุ๊กตาน่ารักมันจะมีวุฒิยังไงปีเตอร์
แล้วมันส่ายหัวด้วยอ่ะ
แกหรือเปล่าโยนมีดให้มันแกแอบเข้าห้องครัวลุงเมื่อกี้ใช่ไหม
ไม่ได้โยนไม่ได้โยน
อ่ะปีเตอร์แกถูกกักบริเวณแกอยู่ในห้องนี้แหละหวานไป
เออเออ
เราไปกินข้าวกันดีกว่า
เอออ่ะปีเตอร์เอาข้าวไปกินนะ
ปีเตอร์ปีเตอร์นี่คือการกักบริเวณ1 วินาที
ปีเตอร์
1 วินาทีอยู่ในห้องนั้น1 วินาทีนะ ร้องทำไมวะ
<laughs> มันจะร้องทำไมวะแค่หนึ่งวินาทีเอง
<laughs> แล้วก็ไปกินข้าวดีกว่าเด็กสมัยนี้นี่ขี้โกหกจริงๆเลยเขาไม่ชอบเลยนะ
ไปไป โอเค เพราะมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่มันจะพูดได้มันแค่แบบเป็นตุ๊กตาออโต้ที่แบบสามารถขยับได้เฉยแหละ
ใช่แล้วโอ้โหผลไม้เขาอยากกินกล้วยอ่ะ
ก็กินสิครับ
กล้วยนี่ก็เปรี้ยวจริงๆนะเนี่ยนี่
แล้วกินพายก็ได้ งำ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 
ผลไม้เนี่ยมันเน่าไอ้นี่บ้าไปแล้ว
เออนี่ไงมีเป็นลังเลยแกอยากกินแค่ไหนก็มาเลือกเอา
เฮ้ย เขาควรทำไงกับ รถเขาดีเนี่ย
I'm sorry
อะไรเป็นไรอีกแล้วเนี่ย
อุ้ย อะไร
ปีเตอร์เป็นไร
มาเมื่อกี้มัน
อะไรปีเตอร์
มีดมาจริงๆแล้วครั้งนี้มันแปลงร่างให้ดูด้วย
มันแปลงร่างได้ด้วยเหรอ
ตัวมันเป็นสีแดงด้วยใช่
ปีเตอร์แกมันขี้โกหกจริงๆเลยไหน
ไม่ได้
เอ
วะ
โกหกไปดูชี
อ มาพี่จะโชว์ให้ดูเลยว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นพี่
ใช่
มันแปลง
จะจับมา
แล้ว
ร่างดูจีมันแปลงร่างมันเท่นะดูดิมันกลายเป็นร่างสีแดงมันถือมีดด้วยเป็นไง
ตั้งให้ดูเลย อุ้ย
ไหน
อุ้ย
วะ
น่ารัก
การ
เดี๋ยวนะ
ฮะ
อุ้ยอุ้ย
ปีเตอร์ไอปีเตอร์มึงวิ่งมาไอ้มันฟันเฮ้ยมันฟันมันฟัน
อุ้ย อุ้ย อุ้ยปีเตอร์มาแล้วปีเตอร์
อะไร
ปีเตอร์วิ่งหนี
มันตีมันตีโอ้
อะไรอะไร
ปีเตอร์วิ่งหนีลูกวานจะตาย
โหจะตาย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 
เร็ว
แล้ว
โอ้ปีเตอร์
วานวิ่งหนีวาน
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ไอปีเตอร์แกอยู่ไหนแก
เอาการ
ดีแล้ว
ปีเตอร์ปีเตอร์ปีเตอร์อย่าตายนะลูกปีเตอร์อย่าตายนะลูกปีเตอร์อย่าตายนะลูก
ปีเตอร์วานอยู่ไหนวาน
การอยู่ไหนการอยู่ไหน
แกวิ่งตามกูอยู่แกวิ่งตามกู
การไม่แก
ช่วยด้วย
มาเร็วปีเตอร์ปีเตอร์
ปีเตอร์
ช่วยด้วย
วิ่งมา
มาเร็วมาเร็ว
ช่วยด้วย
ปีเตอร์
ไอ้
หนีหนี
โอ้ย
เฮ้ยมันบินได้บินได้
เอ้ย
มันบินได้